หากฉันจะรัก รักใครสักคน เรื่องของเหตุผล สำคัญให้กว่าจิตใจ จะบอกว่ารักเพราะอยากจะรัก ก็คงไม่มากเกินไป ใครจะมองยังไงฉันคิดว่าไม่สำคัญ แค่รู้ว่ารัก รักเธอจนหมดใจ ไม่รู้ตรงไหน ขอเพียงแต่ให้เป็นเธอ ไม่มีตรงไหน ที่ไม่รัก รักเธอที่เธอเป็นเธอ ไม่ได้พลั้งได้เผลอฉันรักเธอเพียงผู้เดียวไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ ที่เขาว่าสวย เขามองกันอย่างไร ที่เขาว่ารู้ เขาดูกันที่ตรงไหน แต่สิ่งที่เห็น สิ่งที่รู้ ฉันดูเธอตรงหัวใจ ไม่ว่ามองยังไงก็เห็นเพียงความงดงามไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ ที่รักเธอ ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร
กล้องยังสั่นเลย <laughs> บีมเจียเจียเกาซิ่งหนีปีเย่ เย้ อืม祝你祝你成功，祝你成功啊！我给你加油！และที่สำคัญ เอาตังค์เลี้ยงน้องด้วยนะ <laughs> แปลด้วยเหรอ <laughs> อ๋อ ให้แปลด้วยเหรอ อ๋อ ให้แปลด้วย พี่บีมยินดีที่เรียนจบนะ ขอให้พี่บีมประสบความสำเร็จในการงาน และน้องเป็นกำลังใจให้นะ เย้เจ๊โย
สวัสดีค่ะ น้องหมอบีมยินดีด้วยนะคะ ที่ได้เป็นบัณฑิตใหม่ ยินดีด้วยกับคุณหมอทันตะคนใหม่ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีความสุขมากๆ ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีกับบัณฑิตใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับหมอบีม ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จขั้นแรกไปละอ่าขอให้ประสบความสำเร็จในขั้นต่อไปด้วยนะจ๊ะทำการทำงานเอาความรู้ที่มีไปใช้นะ แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นคลินิกของตัวเองเร็วๆนี้นะดีนะครับผม
อ่าในช่วงโอกาสที่พี่หมอบีมได้เรียนจบแล้วนะครับผมก็ขอให้พี่หมอบีมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจที่เราตั้งใจและอยากจะให้เป็นเอ่ออย่างที่เราฝันนะครับผมให้พี่บีมทำงานให้เต็มที่กับอาชีพที่เราได้ตั้งใจและศึกษาร่ำเรียนมาให้เป็นประโยชน์ที่สุดอ่านะครับผมกับมวลมนุษยชาติที่เราได้ตั้งฝันไว้ว่าเราอยากจะช่วยมวลมนุษยชาติ แม้ถึงว่าเราไม่ได้เป็นหมอที่จะต้องรักษาโรคทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าการรักษาฟันมันคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของคนนะครับ ถ้าเราไม่มีฟันเราก็ไม่สามารถเคี้ยวอาหารกินอาหารที่มันอร่อยๆได้ ดังใจปรารถนาครับผมนั้นครั้งนี้ก็ขอให้พี่หมอบีมทำภารกิจนี้ให้จบสิ้นตามที่เราได้ศึกษาและเรียนรู้มาครับ
เธอ
สวัสดีครับ
แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจที่รักเธอ จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจที่รักเธอ
ณัฐนิชาจุนภัยจิต จิรนันท์ชัยราช พนิตตาแพ้วพลสงฆ์สรัญญาบุญชิต เบญจพรวิไลณัฐนิชาจุนภัยจิต จิรนันท์สรัญญาบุญชิต เบญจพรวิไลณัฐนิชาจุนภัยจิต จิรนันท์ชัยราช พนิตตาแพ้วพลสงฆ์สรัญญาบุญชิต เบญจพร